สวัสดีครับโปรจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผม นี่นะครับวันนี้ทีมงานโครงหลังคานะครับ ของมาแล้วก็เข้างานครับผมรอของอยู่เมื่อวันซืนนะครับ ของมาเมื่อวานเที่ยง วันนี้ก็ลุยครับผม นี่โครงเสร็จเรียบร้อยนะครับมุงอย่างเดียววันนี้เสร็จพี่ วันเดียวเสร็จเลยนะ แน่นอนจริงครับทีมงาน ขนาดว่าโครงหลังคาก็ตีว่าวันเดียวนะเพราะวันนั้นแค่ ไม่ถึงครึ่งวันเนาะ แน่นอนครับผม ทีมงานเฮียช้างสีเกตสร้างบ้านนะครับผม อันนั้นตัวอะไรพี่ที่เอามาพร้อมครั้งแรกกับเหล็ก
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยเชิงชายเหรอ
ไม้เชิงชายครับ
อ๋อเชิงชาย ผมว่าอยู่ นี่ วันเดียวเสร็จ วันนี้เจ๊แขกรับเชิญด้วย เปิดวง
รับเชิญไปทำอะไรอยู่
ว้าว นักร้องดังครับผมนี่รับเชิญ
เสียงไม่มีแล้ววันนี้
<laughs> เจ๊ไปด้วยนะครับวันนี้
ไปรับก็ซื่อๆกลับเร็วอยู่
ไปรับเชิญครับ
ไม่ได้เล่นยันสว่าง เราต้องมา ตรงนี้
นี่นะครับทีมงาน แน่นอนจริงครับทีมงานเฮียช้างครับผมอันนี้ก็ตะกาวันเดียวเสร็จนะก็อย่างที่ลุงเดียบอกนะครับเชิงใจมาพร้อมกับเล็กตั้งแต่เมื่อวันแรกนะครับผมเนาะ
แล้วจะพากันไป
แล้วก็ยึดไป1วันแล้วก็เมื่อวานนะครับเตียง เมื่อวานเตียง เมทัลชีตนะครับมา แล้วก็เช้านี้ก็จ้างมาครับผมลุย ช่างในอยู่บ้านเดียวกันนะครับกับแองจี้นะครับผม วันนี้แองจี้ไปด้วยไหม อ๋อแองจี้ก็ไป นี่ทีมงานอยู่บ้านแองจี้นะครับผมนั่นนี่ ทีมงานหลังคา เจเราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วพร้อมออกเดินทางนะครับ ส่วนพ่อเอกแม่น้อยได้ก็กินข้าวนะครับ ครูหมอนเองก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมพร้อม เราทีมหลังบ้านก็ อยู่กับเด็กๆก็ตอนวันนี้อยู่กัน3คนนะครับป้าวันไปด้วย3คนกับ อีกหลายชีวิต เราทิ้งเขาไม่ได้ นี่ครับ ไม้เชิงชายนะครับผมนะ เป็นเชื้อรานะ ไม้เชิงชาย นี่นะครับเมื่อวาน เป็นประมาณ8 เมตรนะครับผมนะ เพราะตัวบ้านมัน ประมาณนั้นครับผม8 เมตรนั่นแหละ8 เมตรหน่อยๆ เพราะตัวบ้านมัน6แล้วเพิ่มมาข้างหน้า อีกเมตรยี่อีกเมตร50 7 เมตร50โอเค โครงหลังคาก็ วันเดียวเสร็จครับผมก็คือมาวันนึงก็ไม่ถึงครึ่งวันนะครับผมนะ ก็มาตาซี่กันสนิมนะครับแล้วก็วางแผ่นเพจนะครับหัวเสาเสร็จก็นั้นก็กลับ ไม่ถึงครึ่งวันนะครับแล้วก็อีกวันนะครับ เต็มวันขึ้นโครงนะครับ จบตั้งแต่บ่าย 3บ่าย 4ครับผมตีว่าวันนะครับ แล้วก็วันนี้ช่างการันตีมุงเสร็จนะครับอีกหนึ่งวัน แน่นอนจริงครับตามา เฮียช้างครับผม แต่ทีมงานคุณภาพทีมงานจะรวดทั้งนั้นนะ นี่ใต้ก่อสร้างวันนี้ลงเดียวว่าคอมเมนต์สายปันน่าจะเข้ามาอีกครับผม สายป่วนสายปัน สายมันสายดูถูก คนอื่นแต่ไม่ดูฝีมือตัวเอง พอสักทีนะครับผมเนาะ ให้มันจบจบกันไป นี่ ก็เริ่มนะครับ ทยอยส่งกล้องขึ้นแล้วครับผมเนาะ นานเชิงชายขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะค้นตัวด้านล่างขึ้นไปไว้บนมดนะครับ ไม่ว่าไม่ต้องชี้ได้กล้องนะครับขึ้นบนมด เชิงชาย แต่ละแผ่นใช้ได้เนาะเชิงชายหนัก โอเคครับผม นี่ เล่นของหนักขึ้นไปก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวก่อน นอนเล่นกันก่อน ด้านนู้นก็ยังไม่ไปนะครับ กำลังกินข้าวกันเลยนะครับเดี๋ยวสักเดียวก็ออกเดินทางนะครับผมเนาะ ส่วนหมู่อ้วนนะครับลุงปานางปลาไปรอบนะครับ ไปไปชี้ตาแต่ชี้อย่างเดียว ตะกี้ลงเดียวปลาไปอีกรอบก็เหมือนเดิมครับผมอ้วงแต่เล่น เมื่อวานก็เหมือนกันไม่ได้ครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ